ผัดหอยลายนะคะ หอยลายเนื้อหลายๆค่ะ นี่จ้าผัดหอยลายค่ะ หอยลายเนื้อเยอะๆค่ะ เนื้อหลายหลายพี่น้อง หลายอีหลีเนื้อหอยลาย
เป็นยกนะ ยกเลย
ใส่เครื่องปรุงค่ะ ฝาเขียวค่ะ เหม็นใส่หลายกับเหม็นนั่น ใส่รสดีค่ะรสดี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 ลงไปโอเค ใส่รสดี
พอไหม
อืม เวลากินอะราดเขาได้เจ้า ไม่พอแล้วค่อยใส่ใหม่ ผัดหอยลายอร่อยอร่อย
เกี่ยว
เคี่ยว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  พอ เดี๋ยวสิบอกอย่าลืมเด้อเขียนไว้นำเด้อ เพิ่นบ่ทันได้อ้าค่ะเนื้อหลายหลายเด้อค่ะเด้อ
พอไป
ใส่หวานนิดเดียวไม่ต้องมาก
พริกเผาเพิ่มไหม หรอ
ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่
เติมมันพอ
ใส่พริกเผาลงไปอีกนะคะ โอเค พอแล้วค่ะ เผาพริกเผา ช้อนค่อย หอย หอมหอมพี่น้อง หอมจริงๆค่ะ ผัดหอยลายค่ะใส่ใส่พริกเผาค่ะ ใส่บักใบโหระพานะคะ ใบโหระพาเขาเหาะใบใหญ่ใหญ่พี่น้องไอ้ใบโหระพาก็ได้ เดี๋ยวใบว่ามันหยังเอาดู ผัดแล้วก็กินกับข้าวสวยห่อนๆห่อนๆค่ะ อร่อยค่ะโดนๆกินเทียค่ะ โดนๆกินเทียนะคะ ไม่ค่อยมากหวานปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็สิใส่อยู่ค่ะแต่บ่ใส่หลายดอก มีพอ ไม่ชอบหวานค่ะ บ่แม่นผัดหอยลายที่เขาใส่เขาเชื่อมหอยค่ะ
พักลงเลย ลุกแล้ว
สุกแล้วหยอโอ้ยโตใหญ่ใหญ่พี่น้อง
ได้แล้ว อาบน้ำแล้ว
เอออาปากมันจะโตใหญ่ๆเนื้อหลายหลาย เนื้อหลายอีหลีค่ะ หอมจริงๆค่ะ สักจานไหมคะ หอมจริงๆค่ะหอมจริงๆอร่อยด้วย ลูกย้ายใหญ่เนื้อเยอะด้วย เดี๋ยวสิเอาเนื้อให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าแม่ยมุกคุณน่ะเบิ่งเนื้อเพิ่นติค่ะ เนื้อเต็มดีดีค่ะ อ้วนค่ะ อ้วนมาก อ้วนจริงๆค่ะอ้วนจริงๆอร่อยค่ะ เห็นบ่จ้าเห็นบ่ เห็นบ่จ้าเนื้อหลายหลายพี่น้อง เนื้อเพิ่นหลายหลายหลายอีหลีค่ะ แซ่บค่ะแซ่บมาเด้อจ้าเด้อเอาจักจานจ้ะ